สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้สกัด กาแฟนะครับด้วย Bialetti นะครับหม้อลุงหก cup เหมาะสำหรับ สองแก้วนะครับ ได้น้ำที่สกัดมาประมาณ สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ นะครับ หม้อใบแรกที่เปิดร้านครับโอ้ยโทษทีครับ ข้อดีเลยนะครับ หม้อลุงนี่นะครับ เก็บความร้อนดีมากนะครับหนานะครับวัสดุหนา แข็งแรงครับ ส่วนรสชาตินะครับการชงมาครับหม้อไทยหม้ออิตาลีก็แล้วแต่เพื่อนๆวิจารณญาณนะครับ รสชาติ ส่วนตัวผมว่าก็ Bialetti จะเหนือเหนือกว่า ยี่ห้ออื่น นะครับ ว่าได้ความเข้มข้นมากกว่านะครับ ที่ร้านก็ใช้อยู่ Bialetti กับอะตอมนะครับ ส่วนหม้อจีนนะครับ อันนี้ซื้อไว้โชว์นะครับ หน้าร้าน หม้อใช้จริงคือจะเป็นตัวนี้ครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับงาน ตัวนี้งานนี้ก็โอเคนะครับ ใช้อยู่ครับ โอเคเลยนะครับ สามร้อยนิดๆ กับกาแฟที่ออกมาก็ว่าโอเคนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาต่อนะครับกาแฟสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำอเมริกาโน่นะครับ เช้าเช้า บรรยากาศตลาดร้อยปีสัตว์นะครับ คือเพื่อนๆคนไหนแวะแวะผ่านมาแวะคุยกันได้นะครับ หรือขาออก ตลาดร้อยปีสามชุกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกาแฟกันครับเช้านี้ กาแฟของ พ่อค้าเองครับ แม่ค้ากินตอนเช้านะครับ ต้องกินก่อน เก้าโมง <laughs> ตอนนี้ใกล้แล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อเมริกาโน่ครับ สูตร ปกติครับ ไม่หวานมากนะครับ ไม่หวาน ถ้าจะไม่หวานเลยนะครับ แต่ถ้า ลูกค้าต้องการหวานก็จะเพิ่ม ให้นะครับ นะครับ เดี๋ยวแชร์สูตรให้นะครับ เป็นสูตรของทางร้านเองนะครับ อันนี้แบบว่าเป็น สูตรไม่หวานนะครับ แบบดื่มง่ายนะครับ แบบไม่ชอบไม่ชอบขมมาก แต่วันนี้ครับจะเป็นเราใช้กาแฟ คั่วเข้มนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อย่างนี้สกัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาโชว์ให้ดูนะครับ คนสักหน่อยครับ จะได้ โอเคนะครับ ใช้ได้คำนะครับ ตอนนี้เราจะกินน้ำเชื่อมครับ ยี่ห้อนี้ก็ผมก็ใช้นะครับ บางคนก็มีลูกค้าบางท่าน กินตัวนี้ครับ อันนี้จะเน้นหวาน แต่ว่าผมว่ามัน ก็โอเคอยู่นะครับ ไม่ขี้เหร่ นะครับ โน่แบบ สลับเริ่มต้นคนกินกาแฟดำนะครับ ร้านปกติจะใส่อยู่ นะครับ อีห้านะครับ ห้ามิลลิลิตร นะครับ ครับ มาจากสายกาแฟสายนมนะครับ อยากกินกาแฟดำครับ นะครับ ช่วยให้ดื่มง่ายขึ้นนิดนึงครับ น้ำเปล่านะครับ ใส่น้ำเชื่อมไซรัปให้ละลายครับ กาแฟครับ ครับของพ่อค้ากินร้อยหนึ่งครับ ของแม่ค้ากินเก้าสิบพอครับ เราเล่นครับเท่ากันนะครับ หนึ่งร้อยครับ นี่ครับเมื่อกี้เทไปอย่างละหนึ่งร้อยนะครับ เหลือสองร้อยห้าสิบ จัดไปครับ เข้มเข้ม ไม่ขมคอแน่นอนครับดื่มง่ายครับ ไปที่ร้านบอก ไม่ฝาดคอแน่นอนครับ ครับได้มีแรงสู้ขายของวันนี้นะครับ ขอบคุณทุก subscribe ยอดวิวนะครับที่กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ